สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมากันในเกม Catie in MeowMeowLand part ที่ 4 กันแล้วนะครับผมนะ ซึ่งไอ้ด่านตรงนี้เนี่ยเรา เคยเล่นไปใน demo แล้วนะครับ ก็คือเราต้องเก็บแสง นี่นี่นี่เก็บแสง เก็บแสง แล้วก็ให้มันเป็นรูปแมวนะครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่เคย ดู demo นะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับผมนะ หรือว่าจะดูในคลิปนี้เลยก็ได้นะแล้วแต่นะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะตัวนี้ มันเคยมีใน demo ไหม ไม่แน่ใจนะว่าใน demo มันใช่ตัวนี้ไหมนะครับ เนี่ยที่เดินมาแล้วเอาแสงอันนี้มาให้เรา ใช่ปะเนี่ยเอ้ย ช่างเถอะเราต้องรีบทำเป็นรูปแมว โอเค เนี่ยไอ้นี่ก็เสกให้เราได้เหมือนกัน นี่เฮ้ยตัวนี้ก็มี สวย นี่ก็นี่เสกมาให้เราแล้ว เสกมาอีกได้ไหม เสกมาอีกแค่หน่อย นี่เป็นไงรัวๆรัวๆนี่ก็รัวๆเสกมาอีกสิเสกมาอีกเลย โอเคไม่มีแล้วเขาไม่มีแล้วไม่มีให้เราแล้ว จึ๊บอ๋อโอเคโดดออกไปเลย โอเคล่มไปแล้วอ๋อนี่คือที่มานะครับ ที่มาว่าเราได้ล่มมาจากไหน เฮ้ย ไอตัวนี้กลับมา ไอตัวนี้กลับมาหาเราไอตัวนี้เราเจอตั้งแต่ด่านที่มันมีโซฟาเดินได้แล้วนะครับ เอาไปแล้ว <laughs> โอเคมีหินเดี๋ยวนะอ๋อโอเคเลื่อนหินออกแล้วก็ตัวนี้มีเรือมา โอเค นี่เอ้ย ชึบ เดี๋ยวนะมันจะมี โอเคโอเค กดตัวนี้ โอเคกลางออก เรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยยังไม่เป็นรูปเมลเลย ยัง กำลังแล้วกำลังเป็นแล้ว กำลังจะเป็นรูปเมลครับ รูปหน้าเมลโอเคเก็บมาแล้วก็ อะไรอ่ะมีการเลียเลย มันมีอะไรซ่อนนี่ไงซ่อนอยู่ตรงนี้ โอเคผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปจาก demo ไหมนะ แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปจาก demo แน่นอนนะครับ นะ ยังไง เอ้ยนี่คลิก โอเค โหได้ star shell star child นะครับ star นะครับลูกดาวนะครับ ได้ achievement เป็นลูกดาว ลูกดาว นี่ฮัลโหลอีกเลยเห็นไหมเห็นไหมมันจะอโลอโลทั้งเกมเลยนะครับ <laughs> ซึ่งผมจะรีบเล่นให้มันจบนะครับ อาจจะจบใน part นี้เลยนะครับ เพราะว่า ผมว่าจะเดี๋ยวเล่นให้มันจบใน part นี้เลยดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะเบื่อนะครับ เบื่อแล้วก็ทิ้งเกม ไปนะครับ ซึ่งผมไม่อยากทิ้งเกมนะครับ เกมไหนที่แบบเริ่มเล่นแล้วก็ต้องเล่นให้มันจบอะ นะครับ ทุกคน โอเค อันนี้จะพาเราไป อันนี้นะครับ นี่เรารีบรีบขึ้นไปเลย ไป ขึ้นไปกันเลย ไปแล้วรถไฟแมวนะครับ นี่แมวที่เราเจอตั้งแต่ part แรก แล้วก็ใน demo ด้วย ไปได้แล้ว อันนี้ก็ยังง้างแงเนี่ยเรากดมันได้รัวๆเลย แงแงนี่ โอเค ใน demo มันจะตัดจบนะครับ แต่รอบนี้มันไม่ตัดจบนะครับ เกมเต็มนะมันจะตัดจบได้ไงล่ะ ว้าว มาเป็น scene เลย ต้องเอาเมาส์ออกเลยนะ <laughs> จะได้แบบ screenshot ออกมาทำเป็นปกนะครับ ใช่ เพราะถ้าเกิดเอาเมาส์มาเนี่ยมันก็ปกก็ไม่สวยดิใช่ไหมใช่ไหมทุกคน ว้าว เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย แมวของเรา บินไป บินไปแล้ว Pink Tower อ๋อ Pink Tower เอ้ยลีโอลีโอมีหนึ่งเหรียญ มีเหรียญหนึ่ง เอามา เรามาได้ไหมเนี่ย ขอได้ไหมโอ้ยเจอมีแมว เฮ้ย โอ้ต้องการจะไป Pink Tower นะครับ ไปหอคอยสีชมพู ไปหอสีชมพูนะครับ มาได้หินมาอีกแล้ว จะโยนใส่หัวใครอีกเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า ปะอให้ตัวเองเหรอ น่าจะมาให้ตัวเรา เป่า เคเป่า แล้วไง เฮ้ย มีคนมา เฮ้ย ไอตัวนี้ โดนกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ โดนกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ โอเค อ๋อ เหมือนจะมีของ เหมือนจะมีของนะครับ โอเค คือตอนนี้เราต้องการนมนะครับ แต่ว่าเราต้องการเหรียญจากเจ้าลีโอก่อนนะครับ เหมือนกัน เหมือนกันเลย เฮ้ย อันนี้ขยับได้เหรอ เฮ้ยอ๋อแอปเปิล ลีโอชอบ ผมว่าลีโอน่าชอบ ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้นี่มันชอบ เฮ้ยเดี๋ยวมีหนูออกมา ไม่ มันเอาชีส มันจะเอาชีสแน่นอน เอาไม่เหรอเอาแว่นมาโอเค อ๋อโอ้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 สุดยอดเอ้ยเอ้ยเฮ้ยทำไมทำอย่างนั้นน่ะเอ้ยเขาช่วยก็บุญแล้วแคตตี้ จะ <laughs> ไปเฮ่ใส่เขาทำไมล่ะเนี่ย อุตส่าห์ช่วย คิดเองยังไม่เป็นเลยเนี่ย แคตตี้ นี่ เออ เลียเลียเลียเอาไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงสงสัยต้องเอากระถางนี่มาครับ เรียบร้อย เอาอ้วก อ้วกมา โอเคอ้วกมาแล้ว เสกก่อนเลยเออนี่กลายเป็นม้าเสกป้ายให้กลายเป็นอะไรไม่รู้ก็กลายเป็น candy นี่โอ้โหกลายเป็นไดโนเสาร์ หรืออะไรอะ เออต้นไม้กลายเป็นอะไรต้นไม้กลายเป็นคุกกี้ โอ้ my god แล้วตัวเราอะ ตัวเราโอ้โหหัวแมวหน้ากากแมวของเราใหญ่ขึ้น โอ้ยไอ้ตู้นี้กลายเป็นอะไรโอ้กลายเป็นไอศครีม กลายเป็นไอศครีมเหรอเนี่ย ไอศครีมลูกอม เอาให้นี่เหรอ เอากลายเป็นป้ายซะงั้น กลายเป็นป้าย อุ้ย กระเป๋าของเจ้าตัวน้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาดูด no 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 แค่นั้นครับแค่นั้นจริงๆเอ้ยแล้วยังไงอ่ะ เนี่ยได้ชูมืออะไรแค่นี้เนี่ย ทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย อ๋อเสกมันอ๋อกลายเป็น ที่นั่งที่สามารถบินได้ ว้าวโอ้อึ้งอึ้งนะครับอึ้งกำลังอึ้งอยู่นะครับ ว่ามันเป็นไปได้ยังไงกัน เออเฮีย โอ้ my god ทำเหมือนมันเป็นม้าเลยเออเฮียเฮีย เออ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเหรอทำไมหน้าแมวเป็นอย่างนั้นเออฮอปป่าฮอปป่าอีกแล้ว เฮ้ยทำไมหน้าแมวเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่แมวเรานะเนี่ย เฮ้ย เอา อ๋อได้กุญแจมา เปิด เอาเปิดไม่ได้หรือเปิดได้ หรือว่ามันเปิดตู้เซฟ ไม่ใช่ เอ้ยอะไรอ่ะ แล้วเสกตัวเราได้ไหมเอ้ยตัวเราขายาว อ๋อมีน้ำยาใหม่มีน้ำยาใหม่เอามาให้ตัวเราไหม เฮ้ย กลายเป็นน้ำแข็ง เอ๊ะอะไรอะ อ๋อ โอเค แล้วนี้ เอาเกาหินโยนใส่ ใช่ไหมแล้วก็แตกโอ้ได้เพชรมาได้เพชรได้เพชร ได้เพชรมาครับทุกคน แล้วยังไงอ่ะ ยังไงอะเพชรเอามาทำอะไร เฮ้ยเลียกุญแจ ตัวนี้เลียกุญแจเอ้ยเอา กุญแจเล็กลง เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ อ๋อ โอเค แล้วก็พ่นลูกอะไรไม่รู้ออกมา หัวล่อ หรือว่าอะไรอ่ะ เอาแกะออกไหมนั่นอ่ะ ไม่ออก แสดงว่าต้องการตัวที่ มีแรงจริงๆคือตัวนี้แน่ๆคนนี้แน่ๆครับมีแรงแน่นอน มีแรงในการแกะแน่นอนเอาไม่ได้เหรอ เฮ้ย เอาแตก เรียบร้อยใช้น้ำยาได้ ไม่กอดผม โอ้ผมว่าผมนั่งงงอยู่ตั้งนานนะทุกคน คือนั่งงงอยู่ตั้งนานอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวกันนะไอ้กุญแจนี้ จริงๆผมทำเล็กไปแล้วนะครับแต่นี่ผม มาเริ่มใหม่นะครับ อ่าฮะ อ๋อ โอเค ก็ว่าอยู่ทำไมต้องเอาไอ้มือนี้ต้องใช้น้ำยานี้นะครับก็คือมาบีบ โอเค แล้ว มีอะไรอีกบ้างที่เรายัง ทำเปล็ดไหมเราทำเปล็ดให้มันเล็กลงได้ไหม ใส่นี้ แล้วก็เอาเพชรให้นี่อ๋อโอเค เรียบร้อยแล้วไงต่อครับดื่มใช่ไหม ตัวก็เล็กโอเค ตกใจว่าตัวเล็ก <laughs> ตกใจว่าตัวเองตัวเล็กแล้วร้องวิ่งร้องไปเฉยเลย โอ้ my god เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ my god เฮ้ยแต่วิ่งหนีมาทันวิ่งหนีมาทัน โอเคเกาหัวงงครับผมงงว่าใครก็ไม่รู้มาจากไหนนะครับ โอ้ my god <laughs> เอ้ย หยุดร้องได้แล้วเนี่ยอัลโหล ร้องอะไรนักหนาเนี่ยเอ้าตัวใหญ่กับมันตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้ว
Ska no no.
เฮ้ยออกไปออกไป <laughs> หรือเปล่า เขากำลังทำอะไรอยู่อะ เกาหัวเอามีหินอีกแล้ว โอ้โห ชอบเล่นกับหินไม่รู้เป็นอะไร ทำไมต้องเล่นกับหินด้วยเนี่ย แคตตี้ทำไมเป็นคนแบบนี้ แคตตี้ชอบเล่นกับหินนะ ไม่รู้ทำไม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ๊บเป่าออกมาได้ ก็ยังเอิ่มเหมือนเดิม
No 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 ska.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ทำเสียงทำเสียง ทำเสียงให้เขาตกใจเหรอ เฮ้ยเอาปลาใส่อีกอ่ะ ปลาใส่อีก นี่เอานี่ปลาเลยกระดาษ นี่
No.
โอ้ยหยุดปลาได้แล้ว
No no no.
เฮ้ยอย่า ทำเสียงทำเสียงทำเสียงกวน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  โถ่เอ้ย ออกมามองมาที่เรา แล้วมาช่วยเราหน่อย
Ska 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 no no.
สกาโบโนอะไรเรา เอาหินออกไปเอานี่ออกไป ฮะ อะไรเนี่ย ลูกบอลไอ้ อย่างงี้ต้องมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ เป็นไง ให้โยนใส่อีกไหมไม่ นี่อย่าปุ่ม เฮ้ยอะไรอะ
Ska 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 ma plasta.
อะไรสกาสกาถอดแบตเตอรี่ออกมา เอาแบตเตอรี่มาใส่ตรงนี้แทน <laughs> เอ้ยได้อะไรอะได้อะไรออกมา
Plasta.
เฮ้ยได้อะไรออกมา คืออะไรดูดิ อ๋อเป็นเหมือนเป็นโน้ตเพลงนะครับ
Ska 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 ma plasta.
มีการดอนโล โดเลมีฟาโซลาทีโด เอาอีกดิ
Ska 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 ma plasta.
เดี๋ยวนะ เอาออกมาได้ <laughs> อะไรอีกเนี่ย
Ska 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 ma plasta.
อะไรสกาสกามาบลัสตาอะไร เป่าดิ
Ska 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 ma plasta.
อะไรเนี่ย รู้ไหมอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ยรู้ไหม <laughs> เอา อะไรวะเนี่ย เอ้ยเอา <laughs> อะไรอ่ะแบบ เดี๋ยวนะ เอ้ย เออในที่สุดก็เปิดหน้าออกมาสักทีโถ่เอ้ย ยากเย็นจริงๆเลย กด โอเคเอาไอ้นี่ลงไป เรียบร้อยเอาเปิดทางให้เราเหรอหรืออะไร เฮ้ย เอ้ยนี่มันไอ้ตัวที่ฝันถึง เจ้าชายกบนี่ โหทำไมเจ้าชายกบมองหน้าคนที่แปลกๆ <laughs> เฮ้ย เนี่ย ฝันว่าได้แต่งงานกันแล้วหรืออะไรเนี่ย หรือว่าจับมาเหรอ จับมาเหรอหรืออะไรเนี่ย โอ้ my god เหมือนจับมาเลยอะดูดิเนี่ย โอ้ my god เกินไปปะเนี่ย กดเปลี่ยนไม่ใช่ตัวนี้ เราไม่ต้องการตัวนี้ <laughs> หรือเปล่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะมีโปเตโต้มาด้วย เฮ้ยน่าจะมีโปเตโต้มาด้วยนะ อะไรล่ะเฮ้ย อันนี้มันไอ้หัวเทียนนี่ อะไร ไม่ ลองเปลี่ยนอีก เอา อะไรอ่ะ โอ้ เอาวิ่งหนีไปแล้ว สนุกแล้วทีนี้ <laughs> สนุกแล้วทีนี้ ไม่ก็ กดอีก อ๋อไม่มันขึ้นมาเอง โอ้โหช้างผมกำลังนั่งโอ้ my god กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ มีเช็ดชู่หรือเปล่า <laughs> มีการถามหาเช็ดชู่ด้วยนะ การถามหาเช็ดชู่ด้วย เอา อะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ เอาเจ้าช้างโดนกดส้วมลงไปโอ้ my god ส้วมเล็กแค่นั้นลงไปได้ยังไงอ่ะ my god อ้าว มีโซฟาของเจ้าแมวครับผม โซฟาของแมวตัวนั้นนี่ใช่ไหม หรือไม่ใช่ผมว่าน่าจะตัวเดียวกันหรือเปล่า ไม่ผมว่าคนละตัว คนละน่าจะคนละตัวแหละ โอเคกด ยังไง บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว my god ผมว่าเกมนี้น่าจะใกล้จบแล้วแหละเพราะว่า มัน เฮ้ยนี่ไง มาเจอแล้วเรียบร้อย อะไรอ่ะ ทำไมเขากังวลอะไรกับเวลาเนี่ย งงครับผม เนี่ยมันได้เวลาแล้วอะไรสักอย่างนะครับ เอาหาย อย่าบอกนะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจินตนาการ อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าจินตนาการเอาเองอ่ะ เฮ้ยหอย กระดองหอย ตา เฮ้ยตากระโดดมาตา ไข่มุก เอามาตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะโอ้ยมีงู ยังไงอ่ะ เอ้ย โอเคออกมาอันนี้ต้องการอะไรอ๋อ ต้องการนี่หรือเปล่า ไม่อะผมว่าไม่น่าใช่ คุกกี้แน่นอนเฮ้ยมีหินอีกแล้ว แต่รอบนี้เอาหินไม่ได้ โอเค เอามาตรงนี้ไหมอ่าฮะ และกดปุ่ม มีกุญแจ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวนะ เอามาทำอะไร อ๋อ โอเคได้คุกกี้มาเอามาให้นี่โอเค เป็นที่มัดผ้าม่าน นะครับ มันก็ เอาไปไหนแล้ว เอากุญแจมาให้ขอบคุณมาก ได้กุญแจไปแล้ว เปิด โอเคมีระฆังนะผมเอามาใส่ตรงนี้ ใช่ไหม เรียบร้อยมีเสียงแล้ว เปิดมา
Yeah?
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันไอ้ไพ่ตัวนั้นนี่ ที่ทะเลาะกันในลิฟต์นี่ อะไรกันเนี่ย
Mama doma.
มาจากบ้านน่ะ
Meow.
ตามแมวที่มันติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วก็ตกลงมา แล้วก็เจอกับแมวที่กำลังซูป แมวที่กำลังซูปแมวที่กำลังซูปเหรออะไรอ่ะ มาใช่ อ๋อเหมือนเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็โดนยิงมา เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นจินตนาการจริงๆอ่ะโดนยิงมาแล้วก็ เราก็ไปเจอกบเจอหอยแล้วก็ ไปบินไปกับแมวแล้วก็เจอคนที่ถือลูกโป่งแล้วก็เจอหลายอย่างมากเลยแมว ก็คือแมวก็คือคุณนั่นเอง ก็ตอนนี้ฉันอยากจะกลับบ้านน่ะอยากกลับบ้าน ยังไงเนี่ยผมว่าน่าจะจินตนาการ น่าจินตนาการไปแล้วแหละ เธอฝันน่าจะฝันนะ ฝันว่านาฬิกาปลุกเหรอหรืออะไรอะไรอ่ะ นี่ตกลงคือเราฝันหรือยังไงเนี่ย เฮ้ย มีเจ้าแม่เหล็กไอ้เจ้าเหล็กมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย โอ้โห โอ้ my god อ๋อนี่ฝันเหรอ ยามยาวเดี๋ยวนะ ยามยาว เอ้า อย่าบอกนะว่าเป็นจินตนาการจริงๆอ่ะเอ้ยหรือความฝัน ผมว่าฝัน โอ้โหฝันนะครับผม โอ้ my god เอาโปเตโต้ ช้างเอาช้างมันตัวแค่นี้นี่ เอ้าโดนลงไปเอ้า อ่ะจบแล้ว <laughs> โอเคก็คือ เนื้อเรื่องนี่คือเราฝัน ใช่ไหม คือเราฝัน โอ้ my god ผมรู้ว่าเราฝันนะครับคือเราฝัน ใช่ ฝันว่าเราตามแมวตัวหนึ่งนะครับที่ถือนาฬิกา แล้วในที่สุดเราก็ มาตื่นในตอนจบใช่เรามาตื่นในตอนจบเพราะโดนแม่เหล็กโดนไอ้เหล็กนั่นทับนะครับผม ซึ่งไอ้เหล็กนั่นน่ะก็คือไอ้ที่มันอยู่บนเตียงเราอะ ที่มันอยู่ข้างบนบนเพดานนะครับที่เกาะอยู่บนเพดานนะครับ อันนั้นแหละนะครับคือ เจ้าเหล็กที่เราจินตนาการไม่ใช่จินตนาการหรอกคือเราเห็นในฝันนะครับ My God แล้วคือมันสิ่งที่เราฝันคือมันอยู่รอบเตียงเรานะครับทุกคนมันอยู่รอบเตียงเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาช้างตุ๊กตาอะไรก็ตามนะครับคือแบบ อันนี้ตอนแรกผมไม่ได้สังเกตจริงๆนะตอนแรกผมสังเกตแค่ไอ้ตัวที่มันเกาะอยู่บนเพดาน แค่นั้นนะครับโอเคก็สำหรับเกมนี้ก็เล่นกันจบแล้วนะครับผมนะ ก็เกมต่อไปก็น่าจะเป็นเกม Silt นะครับผมเพราะว่าเกม Silt เนี่ยใกล้จะออกมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็วันที่1นะครับ1มิถุนาเกม Silt ก็จะออกมาแล้วนะครับผมนะก็เตรียมตัวรอดูกันได้เลยนะครับผมนะ รอดูกันได้นะครับผมโอเคก็ สำหรับเนื้อเรื่องก็ ไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับรู้แค่ว่า คือมันไม่รู้จะสรุปยังไงนะครับ สรุปแล้วก็คือเราฝันแค่นั้นนะครับเราฝันใช่ แค่นี้แหละครับ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ